โอ้ยน้อ ละพัวแต่เบอร์ชีกัง น้อ หรือพ่อแต่เปิดผากังแจ้งสว่างแสงอ่อน ประสาทละเกงบ่ทันคอนเมืองอุทุมพรบ่ทัน
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ
อย่าเบื่ออีนา
วันนี้ผมอยู่ที่บ้านอีงอยนะครับ
แสมปาก
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดทางเข้าบ้านใหม่ครับ มาตามหาหมอลำนะครับขวัญตาฟ้าสว่างนะครับมี FC บอกมาเพิ่นว่าอยู่บ้านนี้เนาะแต่กับบ่ฮู้ว่าสิได้พ้อเพิ่นบ่เนาะก็เลยสิมา อ่า ตามคำ FC ขอมานะครับว่า อ่ารู้จัก เอ่อเพิ่นบอกว่าฮู้ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ้านนี้ก็เลยบอกมา มาถามข่าวเบิ่งแหน่เพิ่นว่า FC เพิ่นอยากเบิ่งนะครับ ผมก็เลยตามมานี่ผมสิ ลองไปถามชาวบ้านเบิ่งนะบ่ฮู้ว่าเพิ่น อยู่หรือจังไดบ่ฮู้คือกันเด้อครับแต่แม่เจ้าแม่ลำแพนนะครับ สมัยตะกี้ เจ้าแม่ลำแพน ผมก็น่าจะเคยได้ยินตั้งแต่สมัยนู่นแหละเด็กๆกำลังฟังเพลง เอ่อเพลงเป็นนะครับเดี๋ยวผมสิถามยายๆแถวนี้รู้บ้านโบราณตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเราถามคุณยายๆก่อนโอ้บ้านโบราณเนาะเดี๋ยวเราเปิดกระจกให้ดูเลยนะครับ บ้านบ้านเพิ่นฟ้าใหม่คูบเนาะเป็นบ้านสมัยโบราณ เดี๋ยวผมจะลงไปถามนะครับ ยายสวัสดีครับ อันนี้ หูจักบ้านหมอลำขวัญตาฟ้าสว่างบ่ครับ
โอ้
เพิ่นอยู่บ้านนี้บ่
อยู่บ้านนี่แหละแต่แต่ว่าเพิ่น
โอ้ ยตกคุก
ทางมันตกทุกแต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ดอก
บ่เพิ่นบ่อยู่บ่มากัดบ่ครับ
โอ้ยคนอยู่กับกรุงเทพเยอะ
อยู่กรุง
โอ้เพิ่น
เพิ่นอยู่จากกรุงเทพ
เลยละ
เพิ่นอยู่แต่กรุงเทพบ่
แม่นแม่นจ้ะแม่น
โอ้
นั่งพี่เด้อนั่งคุณเก้าอี้เด้อ
ครับผม
ไปจังไดคือจังมาหา
โอ้ มามามาพอดีเพิ่นผมเฮ็ดไอ้รายการในรายการในช่อง YouTube
โอ
เพิ่นค้นเพิ่นก็อยากเห็นหน้า
โอ
ว่าขวัญ้ตาฟ้าสว่างอยู่บ้านนี่เพิ่นก็บอกมา
อ่า
ก็เลยให้ผมมาตามหาครับ
โอ้
มาตามหาอันให้รูปเอารูปไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่นะ
อ๋อ
ผมก็เลยมาตามหา โอ้เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
อยู่บ้านนี่
บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นก็อยู่บ้านนี่
แม่นบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่นี่
โอ้เพิ่นดังแน่เนอนสมัยตะกี้เนาะ
แม่นคุณดังแห้งอยาก
แต่คนไปไป
เพิ่นก็ได้ผัวได้ลูกได้ผัวแล้วก็ไปเลยเลยไปบ่บ่ได้กลับมาบ้านบ้านนี้ไปอยู่นำผัวเพิ่นว่า
โอ้อยู่ อยู่แต่กรุงเทพเนาะ
อยู่กรุงเทพ
โอ้ครับผม หุ่นยายกำลังดังหุ่นเพิ่นว่าฟ้าใหม่ครบ นี่นะครับฟ้าใหม่โบราณบ่หายากแล้ว เก็บไว้เด้อยายเอ้ยอย่าเพิ่งเฮ็ดใหม่เด้อ นี่ครับ
พ่อใหญ่เพิ่นอันนั้นเฮ็ดตะกี้
ทางให้ทางให้อันมือกล้องมาอยู่ใกล้ๆสัมภาษณ์เพิ่นถามเพิ่นเบิ่งนะโอ้
ถามยายยายค่อยฮู้รายละเอียดปานใดเด้อครอบครัวเพิ่น
บ่อาอาอายุเท่าไหร่ครับเพิ่นตอนนี้เพิ่นประมาณอายุเท่าไหร่
ไป
มันมันมันหกสิบกว่าแล้วล่ะหกสิบนี่พร้อมพร้อมกับอันนี้รุ่นเดียวกันกับเฮือนนี้
โอ้ ผมมาแต่เพิ่นอยู่นี่ตลอดอยู่บ้านบ้านบ้าน
บ่
ไปดูแล้ว
เพิ่นไปดูแล้ว
ลงก็ ได้ไผ่ได้ถือแล้ว
เออแต่ว่าไปย้ายถิ่นฐานไปอยู่กรุงเทพ
เออ อืม
โอ้ครับ เพิ่นผมบ่ได้ฟังอยู่ได้แต่น้อยๆเนาะแต่ก็เพิ่นก็ดังเพิ่นว่าเป็นเป็นคนแรกบ่ที่ลำแพนเพิ่นว่า
แม่น <laughs> เออ
เพิ่นว่าเนาะยายก็ยังจะฮู้อยู่ผมเบิ่งข้อมูลมานะ
เออ
ลำแพนแบบสังวาสเพิ่นว่าภาษากุ้ยบ่มันจะเป็นว่าแพน
เออภาษาคนก็ก็เว้าสวยอยู่นี่เนาะเพิ่นก็เลยเว้า
บ่
ลำสวยนำมันเว้าภาษาภาษาสวย
โอ้ เออแพนนี่ลำแพนนี่มันสิภาษาบ่คือหมอลำเพิ่นทั่วไปเขาก็ว่ามันมันแปลสภาพภาษาอิหยังไปก็เลยว่าเป็นลำแพนเนาะ
แม่น อืม
ก็ดีอยู่ได้บ่ได้ถกเถียงกันว่าเพิ่นอยู่บ้านใดที่แรกเพิ่นว่าอยู่บ้านตะโกนท่านผู้ชมผมนี่ล่ะเพิ่นว่าอยู่บ้านตะโกนเพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าอยู่บ้านอีง่อย
อืม
ผมก็ว่าอยู่บ้านอีง่อยนะข้อมูลนี่
เออแม่นอยู่บ้านอีง้อย
เพราะว่าคนพื้นที่เพิ่นบอกมาว่าอยู่บ้านอีง่อย เพิ่นก็บอกมาในในที่ผมทำรายการเนี่ยล่ะ
เออ อืมอืม
แต่กี้ไปเฮ็ดรายการของรถเจ๊กหน้านะครับ
โอ้โอ้
เพิ่นแลนผ่านนี่เพิ่นก็เลยบอกกันมาว่าโอ้อยากอยากเห็นหน้าอันนี้ขวัญตาขวัญตาฟ้าสว่างอยู่อยู่พิมพ์ใจเห็นบ่ครับอยู่ก่อนบ่ก่อนพิมพ์ใจบ่
ตา เออ จากก่อนจากหลังเด้อยายก็บ่ฮู้เด้อนี่เด้อ
บ่
จากก่อนจากหลังเด้อนี่ยายก็จำบ่ได้เด้
โอ้ อืมครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มา
อว่า เออ เออ ยายก็จำบ่ได้
ได้มาถามไทยให้ FC เนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งรายการผมแล้วก็เพิ่นก็ถามว่าขวัญตาฟ้าสว่างอยู่บ้านนี้บ่นี่แหละครับบ้านนี้เด้อเป็นเป็นนัก
เออเป็นบ้าน
เป็นหมอลำยุคเก่าแต่ว่าหลายคนอาจสิบ่ทันนะครับแต่แต่คนย้อนหลังๆไปนี่หันอายุประมาณหกสิบขึ้นหรือว่า
แม่ อืมอืม หกสิบขึ้นหกสิบขึ้นแล้ว
สิฮู้เลยว่าชื่อนี่ดังแฮงตะกี้
อืม อืมแม่นหกสิบขึ้น
ลำสังวาสสังวาสเมืองจันทน์เฮานี่เนาะ
เออ
สังวาสลำแพนเพิ่นว่านี่ล่ะคนดังๆตะกี้ความพุ่นล่ะครับพ่อใหญ่ทองไม้มาลีพุ่นล่ะทองทองมีมาไล่พุ่นเนาะ
เออ อืมอืม ของมีมาไล่
เจ้าแม่ซีไห้เจ้าพ่อซีไห้สมัยตะกี้
เออเจ้าพ่อซีให้เขาว่าน่ะนะเออ้
โอ ยเหมือนดีใจได้ได้เห็นแม่ใหญ่มาถึงบ้านพอดีตัวนี้ได้ถามว่าอยู่หม่องนี้แล้วก็เป็นข้อมูลที่ดี
แต่เฮือนพออยู่มันออกพูนทางพูน
เฮ้ยเมื่อ
เฮือนบ้านเกิดเมืองนอนเฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่นนั่นบ่
เฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่น
เอออันนี้จะ
เฮือนตระกูลเพิ่นเลย
จะมองทางให้ดูจำชื่อเฮืองก็ก็ดู
อยู่ฝั่งอันซ้ายมือเนาะยายเนาะ
แม่น
โอ้ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่มีคนอยู่เนาะอยู่ลูกน้องสาวเพิ่นผู้เดียว
ผมว่าเป็นยังได้มาได้มาหอดได้มาถามก็ดีกันละ
เพิ่นละมา
ได้มาถามไทยเพิ่นเพิ่นยังดังอยู่ในหัวใจของแฟนคลับแฟนคลับเก่าเพิ่น
น้อง โอ้ โอ้โอ้
เพิ่นยังถามหากันอยู่นะสิได้ฮู้ว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพเด้อ
อ๋อ เออเพิ่นอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้
เออเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนั่นล่ะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเพิ่นถามหานั่นล่ะเพิ่นจะได้ว่าเออเพิ่นอยู่กรุงเทพเด้อ
อืม เออเพิ่นอยู่กรุงเทพเดี๋ยวนี้
อันเพิ่งได้เบิ่งคลิปนี้ก็ <laughs> มามาหอนเฮือนเลยเด้อครับ <laughs> สำหรับ FC ว่าเพิ่นอยู่บ้านอีง่อย
เออ
ตำบลเมืองจันทร์นะครับ
แม่น
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษวันนี้ก็ขอบคุณยายๆหลายนะครับให้ลูกหลานได้จอดถามไทยข่าวสาร
เออ อืม
ของศิลปินในดวงใจของ FC ผมนะครับของช่องนิคมออนทัวร์ครับผมขอบคุณยายครับผมขอบคุณขอบคุณยายทั้งสองครับผมครับ
เอา ขอบคุณค่ะจ้าจ้า
อยู่ใส่
อยู่อุทุมพรครับ ตอนนี้ก็ขับรถมาซื่อๆนี่แหละมามาไทยนี่แหละ
มาทาง
คนเก่าๆเวลาผมทำสื่อไปเขาเห็นเจ๊กหน้าเจ๊กหยังมันคนเก่าก็อยากเห็นเรื่องเก่าๆ
อืม
เคยฟังเคยอันนี้โอ้ครับผมครอบครัวแบบสมัยเก่าดีเนาะ แบบโบราณโบราณอยู่แบบที่ก็ดีเฮือนรุ่นใหม่ก็มีเฮือนแบบเก่าก็มี
แม่น
<laughs> โอ้ครับผมขอบคุณยายหลายครับผม
จ้า
เลี้ยงหลานตัวเสมอนี่
แม่นแม่นเลี้ยงหลาน
โอ้